สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประเทศลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์ดสุคู่สุคนเนาะ พอดีได้มี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวหลายคนเราได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาเนาะเดือดเป็นเดือดเลยเนาะอยู่ฝั่งลาวณตอนนี้เนาะ ก็คือได้มีสสท่านหนึ่งได้ออกมาเว้าเสนออยู่ในสภาว่า ให้เก็บภาษีอากรรายได้นำแม่ค้าออนไลน์นะ ก่อนก็จะมาออกความคิดเห็นนะค่อยเอาคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอนำกันก่อนเนาะ
ດຽວນີ້ນີ້ຜູ້ທີ່ຂາຍອອນລາຍນີ້ມີເງິນຫຼາຍເດ້ ຜູ້ໜຸ່ມໆນ້ອຍໆນີ້ຊາວປາຍປີນີ້ມີເงิນ ເອີ ເອົາເงิນມາໂຊຢູ່ໃນອັນ Facebook กันแหละ ເອີ ໄປໃຫ້ພໍ່ຕົວນັ້ນໃຫ້ແມ່ຕົວນີ້ ກໍດີກໍເຈົ້າມີກໍດີເນາະ ກໍຊົມເຊີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ຫຍັງຈາກກະເຈົ້າບໍ່ ອາກອນລາຍໄດ້ ອາກອນກຳໄລ ເອີ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ໄປລົງທະບຽນໄປຈົດທະບຽນແລ້ວບໍ່ ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເບິ່ງແທ້ໆອັນນີ້ນະ
คือก็เข้าใจอยู่ว่า ทั่วโลกค่ะนะ ทุกอาชีพตำแหน่งงานเขาต้องเสียภาษีอากรรายได้ตามนโยบายของรัฐถ้าผู้ใดเข้าเกณฑ์นะเท่าเกณฑ์ที่รัฐตั้งไว้บางประเทศก็สิเสียเป็นเดือน บางประเทศก็สิเสียเป็นปีก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าทุกกรณีมันต้องเข้าเป้า ตามที่รัฐได้วางไว้ว่า โอเค ปีหนึ่งหันถ้าเจ้าขายออนไลน์ ถ้าเกิดว่าเจ้ามี อ่าถ้าเจ้าขายได้ถึงเป้าแบบว่า อ่าซาวล้านหรือสามสิบล้านขึ้นไป เจ้าจะเสียภาษีอยู่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์นะ และการเงินที่เขาเก็บภาษีอากรได้ได้นะเขาไม่ได้เสียฟรี เขาไม่ได้เสียเปล่าเนาะสำหรับคนต่างประเทศนะ ทุกภาษีอากรได้ได้ที่เขาเสียหันเขาก็มีแนวได้นะ ได้สวัสดิการที่ดีกลับมา ได้หนถนนหนทางที่ดีนะ ได้ชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะกับการเสียภาษีอากรได้ได้ของหลายๆอาชีพหลายๆงานนะ แต่ว่าประเทศลาวบัดนี้ค่ะ ประเทศลาวการที่เสนออ่าการให้เก็บภาษีอากรได้ได้นะแม่ค้าออนไลน์ค่ะนะ พวกเจ้าลืมไปหนึ่งอย่างบ่นะพวกเจ้ามีแต่อยากได้จากเขา แต่พวกเจ้าบ่ได้มีสวัสดิการให้เขานะ พวกเจ้าอยากได้แต่ว่าจะให้เขาเสียเงินเห็นเขามีเงินหลายให้พ่อให้แม่เขามีเห็นเขาเอาเงินมาโชว์ว่าเขามีเงินหลายต้องไปเก็บภาษีอากรได้ได้ ถ้าเกิดพวกเจ้าไปเก็บภาษีอากรได้ได้ พวกเจ้าเก็บเอาละเอาเงินพวกนั้นนะไปพัฒนาประเทศไผๆก็ยอมให้พวกเจ้า เก็บไป และที่สำคัญที่สุดนะพวกเจ้าควรเสนอว่าการเก็บภาษีอากรได้ได้มาหนะพวกเจ้าต้องเสนอให้พวกเขามีสวัสดิการพร้อม นะ สวัสดิการยังสวัสดิการในเมื่อพวกเขาขายถึงกำหนดหรือว่าอายุของพวกงานอายุของพวกเขานะถึงเท่านั้นถึงห้าสิบปีบ่สี่สิบปี พวกเจ้าต้องมีเงินสวัสดิการหรือว่าเงินเกษียณนะเอาคืนกลับมาให้เขา ให้สวัสดิการการไปโฮงหมอคงหมอของพวกเขาต้องได้เสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐต้องออกช่วยเขาแบบนั้นนะ บ่แม่นรัฐที่มีแต่อยากได้โอเห็นเขามีเงินให้พ่อให้แม่เขาต้องไปเก็บนำเขา กับเงินกับพวกพนักงานทั่วไปหันบ่ได้ละตีเนาะมันได้น้อยแล้วแม่นบ่ พวกเขาหลั่งไหลออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศอื่นเบิดแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้การเก็บเงินของพวกนี้มันลดลงแม่นบ่จึงว่าผันไปใส่แม่ค้าออนไลน์ นะ ตอนเขาเฮ็ดเขาสร้างเขาได้มาเขามีเงินหลายพาจะได้ของเขาแต่กับ แต่กับตรงกันข้ามมา พวกเจ้าต้องเอาอย่างไปแลกกับเขาล่ะถ้าเกิดว่าพวกเจ้าอยากได้อันภาษีออนไลน์ภาษีรายได้จากแม่ค้าออนไลน์ พวกเจ้าต้องมีกรณีไปแลกเปลี่ยนกับพวกเขาคืออยู่ต่างประเทศเนี่ยอะหรือว่าอยู่ประเทศไทย พวกทุกคนเสียภาษีอากรรายได้เบิด แต่เสียภาษีอากรรายได้พวกนั้นพวกเขาก็ได้ลดถนนหนทางดีเบิดนะ แต่กับประเทศลาวล่ะเสียภาษีอากรรายได้ภาษีลดภาษีอย่างทุกอย่าง ได้อย่างกลับมาบ่ได้อย่างกลับมาเลยเบื้องถนนหนทางดู มุ่นเป้เพยังก็ ขุมอวกาศเจ็บเป็นบ่มีหยังบ่มีสวัสดิการหยังช่วยเหลือพวกเขาแล้วพวกเขาจะเสียมาเพื่อ การที่อยากได้อย่างจากประชาชนนะนะพวกเจ้าควรจะให้เขาแน่บ่แม่นแต่อยากได้อย่างเดียวนะ อยากได้จนเคยชินอยากได้จนเคยโตเพราะบ่ฮู้สร้างบ่ฮู้สาบ่ฮู้จักช่วยเหลือประชาชนตัวเอง การที่อยากได้จากเขาการที่แม่ค้าออนไลน์ล้มลุกคลุกคลาน แป้งปั้นตัวเองชุกยู้ตัวเองจนขึ้นมาได้ประมาณนั้นน่ะจนลุกขึ้นมาได้ยืนได้ ขายเครื่องออนไลน์ได้เงินมหาศาลใหญ่โต เขาเป็นความภาคภูมิใจของเขาเขาจะยื่นเงินให้พ่อให้แม่ยื่นให้ญาติพี่น้อง มันเป็นสิทธิ์ของเขานะ เป็นความภูมิใจของเขาที่เขาเฮ็ดได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากได้อยากให้เขาจ่าย ค่อยแนะนำ เสนอให้เสนอในกล่องประชุมให้เขาแน่ ว่าการที่เขาเสียภาษีอากรการที่เขาจะการที่จะให้เขาเสียภาษีอากรได้ได้ พวกเจ้าต้องมีสวัสดิการนะและนำเอาเงินที่เขาเสียภาษีอากรได้ได้ทุกอย่างไม่ค่าออนไลน์หรือลดรางอย่างต่างๆทุกสายอาชีพงานนั้นไปพัฒนาประเทศบ่แม่นเอาเข้าธงตัวเองบางคู่บางคนนะเสียภาษีอากรได้ได้นะมาตั้งดูนตั้งนานแทนที่จะเห็นถนนหนทางดีขึ้นโรงหมออย่างดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นนะ พวกนี้นะก็เอามาจากเงินที่เก็บจากภาษีอากรได้ได้ที่เข้ามาพัฒนาแต่กับมีอย่างมีอย่างดีขึ้นล่ะบ่มีอย่างดีขึ้นจักรย่างนะ ฉะนั้นแล้วเขาจะเสียไปเพื่อหยัง ก็เอาเงินเก็บภาษีอากรรายได้ที่เสียให้กับรัฐนะ เอาไว้ไปเลี้ยงอัน คนแถวข้างทางหรือว่าเอาไปแจกจ่ายให้กับคนแถวบ้านนอกบ้านนาที่ชนบทที่เขาอึดยากมันจะบ่ได้ดีกว่าบ่นะมันจะบ่ได้บุญกว่าบ่เนาะ คือว่าหั่นล่ะเนาะ รัฐหันบ่สามารถเก็บภาษีอากรรายได้มาจากประชาชนคนธรรมดาจากนุอัน จากกันวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วเดี๋ยวนี้หันเพราะว่าประเทศลาวเดี๋ยวนี้หันมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่กับเด็กน้อยจะไปเก็บภาษีอากรรายได้มาจากไผล่ะ รัฐบ่มีปัญญาสร้างบ่มีปัญญาสารัฐบ่มีปัญญาหาเงินนำเข้ามาประเทศตัวเอง ขูดฮีดออกกับแม่ค้าออนไลน์นะและการที่แม่ค้าออนไลน์บ่ยอมจ่ายบ่ยอมเสียภาษีให้พวกเจ้าหั่นนะก็เพราะว่าพวกเจ้าบ่มีสวัสดิการหยังให้เขา เป็นข้อเขาก็บ่จ่ายดอกนะ จ่ายไปเสียฟรีๆ ถ้าเสียไปแล้วอ่าชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างดีขึ้น นะถนนหนทางบ่ต้องไปเว้าหรอกว่าอัน มันดีกว่าอันสี่สิบเก้าปีที่ผ่านมาสี่สิบเก้าปีผ่านมาดีกว่านี้หลายเท่านะ เดี๋ยวบางคนมันที่ไปเอ้ยแบบนั้นมาใส่นะ มันบ่ได้มีอย่างดีนะ สู้เขาเอาเงินพวกนั้นนะ เก็บไว้ตอนไว้ใส่ตอนพวกเขาเฒ่าพวกเขาแก่ยังจิบ่ดีก่อนบ่ เพราะว่าตอนพวกเขาเฒ่าพวกเขาแก่มาบ่ได้มีสวัสดิการหยังให้กับตัวเองนะ บ่ได้มีเงินช่วยเหลือจากรัฐ ศูนย์นะศูนย์ทุกอย่างศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์เพิดอันก็จะยกตัวอย่างให้เบิ่งณประเทศที่คอยอยู่ ค่อยก็เสียภาษีเอาก่อนรายได้เบิดทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นอ่า YouTube หรือแม้แต่มู่ว่าขายออนไลน์เขาก็ เสียภาษีก่อนรายได้เบิดเป็นปีนะ ปีหนึ่งจะมีบิลเข้ามาแล้วเขาก็เสียเขาเอาเงินพวกนั้นนะ ไปพัฒนาประเทศ และเวลาเจ็บเป็นมาหรือว่าเรามีการไปโรงหมอเจ็บป่วยมารัฐก็ช่วยออก คนละครึ่งบ่รัฐออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่เขาออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รัฐเขาออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่รัฐ สิบเปอร์เซ็นต์บ่บางครั้งบางคราวบางที่นะเฮาไปโรงหมอเขาแทบบ่ได้เสียเงินซ้ำถ้าโรคที่มันบ่ให้แฮงกวดฟรี นะ มันจะเป็นแบบนั้นอันนี้เราก็เอิ้นมาสวัสดิการจากรัฐจากภาษีที่เฮาเสียไป